สวัสดี สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ติวบอลเต็งนะครับ รายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาคุยกัน มาวิเคราะห์กันนะครับ ว่าวันนี้มีคู่ไหนเด็ด คู่ไหนดี แล้วก็ที่สำคัญคู่ไหนน่าลงทุนประจำวันจันทร์นะครับ ที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็มี สี่ คู่เหมือนเดิมนะครับ คู่แรกเป็นคู่ไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับ จากพรีเมียร์ลีกนะ นิวคาสเซิลพบกับอาร์เซนอลที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ คู่ที่สอง คู่ที่สาม จากเซเรียอานะครับ ซามพ์โดเรียพบฟิออเรนติน่า แล้วก็ยูเวนตุสพบลาซิโอนะครับ แล้วก็ส่งท้ายกันคืนนี้นะครับที่แชมเปี้ยนชิพนะครับ เตะเพลย์ออฟกันระหว่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์กับลูตันทาวน์นะครับ ซึ่งรายการแชมเปี้ยนชิพเตะครบทุกนัดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ เพลย์ออฟรอบที่สองอ่าแล้วก็หาคู่ที่มาชิงกันเพื่ออ่าเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าวันวันก่อนเนี่ยผลประกอบการเราเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ วันก่อนนะครับวันที่ สิบสี่ พฤษภานะครับมี สี่ คู่นะครับ คู่แรกอ่าลิเวอร์พูลกับเชลซีเนี่ยเป็นนัดชิง เอฟ เอ ครับ เป็นอ่าคู่ใหญ่เป็นบิ๊กแมตช์นะครับอย่างที่วันนั้นที่เราคุยกันนะครับ ก่อนอื่นก็เพื่อนๆนะ หากวันนั้นจำไม่ได้ว่าเราคุยอะไรกันไปบ้างนะครับ กลับไปย้อนดูได้นะฮะว่าวันนั้นเราคุยอะไรกันเดี๋ยวมี pop-up เด้งไปให้นะครับ วันนั้นน่ะเราคุยกันว่านะครับคู่นี้อาจจะจบลงด้วยการเสมอแล้วก็ยิงจุดโทษนะครับเหมือนเอ่อเหมือนที่ผ่านมาเนาะซึ่งเอาจริงผมก็แอบเชียร์ให้หงแดงมันชนะจะได้จบๆกันไปนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยมันต่อมายั่วซะเหลือเกินนะครับคู่นี้ผมเลยลงไปไปที่ลิเวอร์พูลนะครับปรากฏว่าเกมตึงจริงครับเพื่อนๆนะ จบที่เสมอนะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้งนะครับให้ เชลซีแพ้จุดโทษนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลนะครับมีสองถ้วยแชมป์แล้วนะครับแล้วก็สองแชมป์ที่ผ่านมาเนี่ยชิงกับเชลซีทั้งคู่แล้วก็แพ้ จุดโทษทั้งคู่เลยนะครับก็ แต่คู่นี้นะครับลิเวอร์พูลได้แชมป์แต่เราแตกนะครับคู่แรกนะคู่ที่สองนะครับขยับไปทางบุนเดสลีกานะครับวอล์ฟบวกกับบาเยิร์นนะครับคู่ที่สองนี่ผมไม่คิดเลยว่าบาเยิร์นนะมันจะปล่อยจอยอีกนะครับทำให้วอล์ฟบวกสามารถตามตีเสมอได้ในครึ่งหลังนะครับเพราะว่าบาเยิร์นมันได้แชมป์มาแล้วนะครับเล่นอะไรก็ได้นะครับคู่นี้เราก็แตกอีกนะครับคู่ที่สามดอร์ทมุนด์กับเฮธาเบอร์ลินนะครับคู่นี้เนี่ย คิดว่าดอร์ทมุนด์จัดหนักแน่ๆนะครับเพื่อส่งท้ายฮาแลนด์นะครับแต่ดันไปพลาดเสียจุดโทษช่วงต้นเกมซะได้นะครับแม้ว่าสุดท้ายจะตามมายิงอีกสองลูกซึ่งหนึ่งในนั้นคือจุดโทษที่ฮาแลนด์ยิงทิ้งทวนไว้ก็ตามนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์ชนะไปแบบหล่อๆนะครับแต่คู่นี้ไม่ทำเงินนะเพื่อนนะเจ้านะครับคู่สุดท้าย มองปลีเย่กับเปเชนนะครับคู่สุดท้ายนี่ก็เป็นนัดส่งท้ายของดิมาเรียไกลๆก็ว่าได้นะครับคู่นี้เนี่ยผมลงไปที่เปเชอีกเพราะคาดว่าจัดหนักแน่ๆนะครับสุดท้ายเปเชกระแทกไปสี่ลูกนะครับเรากินเต็มนะครับคู่สุดท้ายนี้นะ ผลประกอบการนะครับวันก่อนเราก็ขาดทุนไปนะครับหนึ่งคู่นะครับใครตามมาก็ ขออภัยนะครับส่วนสองคู่บนน่ะใครสวนก็ดีใจด้วยนะคู่ของลิเวอร์พูลกับคู่ของบาเยิร์นนะเอาจริงก็น่าสวนเพราะต่อมาค่อนข้างเยอะนะครับคู่ของบาเยิร์นนะแต่ผมซาดิสนะครับลงไปเองนะพลาดนะครับก็มาเริ่มกันใหม่นะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูราคาเปิดกันสักนิดนะครับว่าสี่คู่วันนี้เนี่ย ราคาเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ คู่แรกนะฮะ เป็นอาร์เซนอลนะครับต่อนิวคาสเซิลครึ่งลูกนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันต่อน้อยนะฮะ คู่ที่สองนะครับฟิออร์ต่อซามพ์โดเรียครึ่งลูกนะครับคู่ที่สามยูเวนตุสต่อลาซิโอครึ่งลูกโอ้โหนี่ราคาเท่านี้หมดเลยนะแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ต่อปอปอลูตันทาวน์นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคู่ไหนน่าลงทุนกันบ้างนะฮะเริ่มที่คู่แรกกันเลยพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ไฮไลท์ของวันนี้เตะที่สองนะครับคู่นี้เตะดึกเลยแต่เอาขึ้นมาคุยก่อนเนาะเป็นนิวคาสเซิลนะครับจะเปิดเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับนัดนี้น่าสนใจนะ โดยตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับที่สี่นะครับมีหกสิบหกแต้มนะครับห่างจาก สเปอร์เนี่ยเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับเตะเท่ากันสามสิบหกนัดมีสองนัดที่เหลือนะก็ยังไว้วางใจอะไรไม่ได้ในส่วนของอาร์เซนอลนะครับทำได้เพียงเก็บชัยชนะไปทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับทางนิวคาสเซิลนั้นฤดูกาลนี้ก็ลอยตัวแล้วล่ะนะครับก็ถือว่า mission complete นะครับลูกรักของผมที่ หลุดออกจากโซนตกชั้นมาได้ก็เท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวว่ากันใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับผม ล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับเป็นอาร์เซนอลเก็บชัยชนะไปได้ก่อนช่วงต้นฤดูกาลนะครับที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งเอาจริงสิบนัดหลังที่เจอกันเนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลนะครับที่ครองความได้เปรียบไปทั้งหมดนะครับยิ่งสามนัดหลังเนี่ยชนะไปนะครับแบบ clean sheet ทั้งสามนัดเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าความได้เปรียบทั้งหมดทั้งมวลนะครับตกไปอยู่ที่อาร์เซนอลทั้งหมดนะครับ มาดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่งนะครับในฤดูกาลนี้ เกมเหย้าในบ้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโยก พานะครับสถิติให้มัน เหลือเลขหลักเดียวได้ในฤดูกาลนี้นี่เจ๋งมากๆนะครับทางนิวคาสเซิลนะอยู่อันดับเก้านะครับหากนับแค่เกมเหย้านะ win rate อยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับชนะเจ็ดเสมอหกแพ้ห้าจากสิบแปดครั้งในส่วนของอาร์เซนอลนะครับเกมเยือนนะครับสิบแปดครั้งชนะเก้าเสมอหนึ่งแพ้แปดตัดแพ้ไปหน่อยนะ win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้เนี่ยอาร์เซนอลนะครับก็ดูดีกว่าอยู่หน่อยหนึ่งนะครับผลงานล่าสุดนะครับของนิวคาสเซิลนะโดนแมนซิตี้นะครับเละนะครับ ห้าศูนย์ นะแพ้มาก่อนหน้านั้นแพ้ลิเวอร์พูลมา ศูนย์หนึ่ง นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยแพ้มาสองนัดติดนะครับสำหรับเกมนะฮะในเซนต์เจมส์พาร์คถือว่าทำได้ดีนะเพื่อนๆนะแพ้ก็ลิเวอร์พูลนะครับจากสี่นัดหลังที่เหลือชนะหมดเลยพร้อมกับสอง clean sheet เอาเรื่องอยู่เกมในเซนต์เจมส์พาร์คนะครับในส่วนของอาร์เซนอลนะครับหลังจาก ล่าสุดเนี่ยแพ้สเปอร์นะครับหลังจากที่ชนะมาเนี่ย สี่นัดติดนะครับมาแพ้สเปอร์ในนัดล่าสุดก็ถือว่าเป็นนัดสำคัญด้วยนะทำให้สเปอร์เนี่ยขยับเข้ามาชิดอาร์เซนอลอีกแต้มเหลือแต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นนัดนี้อาร์เซนอลจำต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับล่าสุดที่ออกไปเยือนเนี่ย หก นัดหลังนะครับ ที่ออกไปเยือนอาร์เซนอลชนะสามนะครับแล้วก็แพ้สามนะครับก็ถือว่ากลางๆนะเกมเยือนของอาร์เซนอลช่วงหลังนะครับ เดี๋ยวผมแถมให้ละกันนะในคู่คู่ไฮไลท์นะครับของวันนี้นะ ทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับตัวที่เจ็บมีจอห์นโจชาวีกับโจเซฟวิลล็อกนะครับสองคนที่เจ็บส่วนเรนแฟรนเซอร์แล้วก็เฟเดริโกเฟอร์นันเดสนะครับก็ต้องรอนะฮะประเมินความฟิตอีกทีหนึ่งว่าจะสามารถ กลับมาร่วมทีมได้หรือเปล่านะครับ ในส่วนของอาร์เซนอลนะครับคนเจ็บมีสองคนนะฮะโทมัสปาเตกับคิเรนเทนี่นะครับล่าสุดร็อบโฮลดิ้งนะครับติดโทษแบนหลังจากนัดที่แพ้ให้กับสเปอร์นะครับในส่วนของกราเบียลนะครับ ตอนนี้ก็ต้อง รอนะครับเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งว่าจะสามารถกลับนะครับลงมา ลงสนามได้หรือเปล่านะครับในส่วนของเบนไวท์นะครับกลับมาแล้วนะครับก็ออกสตาร์ทเป็นนัดนัดนี้กับอาร์เซนอลแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของ <coughs> ขออภัยนะครับความพร้อมของ ตัวผู้เล่นนะครับ นี่เป็นการนะครับพบกันครั้งแรกนะครับหลังจากที่นิวคาสเซิลเนี่ยเสริมทัพแล้วก็พาตัวเองเนี่ยหนีมาจากโซนตกชั้นนะครับซึ่งผมว่าคราวนี้น่าจะต่างจากการเจอกันที่ผ่านๆมานะครับแต่ไม่น่าจะยันอาร์เซนอลอยู่นะครับเพราะปืนใหญ่เองเนี่ยก็ต้องรักษาตำแหน่งบน top four ไว้เหมือนกันนะครับและเรื่องศักยภาพของทีมสาลิกาดงของผมตอนนี้เนี่ยก็รู้ตัวแหละครับว่ายังเทียบไอ้พวก top four ไม่ได้แน่นอนนะครับซึ่งก็คงต้องใช้เวลากันอีกพักหนึ่งกว่าจะไประดับนั้นได้นะครับซึ่งคาดว่านัดนี้อาร์เซนอลแหละน่าจะชนะแต่น่าจะชนะไม่ขาดนะครับฉะนั้นคู่นี้เนี่ยอาร์เซนอลมันต่อมาครึ่งลูกนะก็คิดว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะนะครับคู่นี้ผมเลยลงไปที่อาร์เซนอลนะครับ คู่ที่สองนะครับขยับไปที่เซเรียอานะครับเป็นซามพ์โดเรียนะครับพบกับฟิออเรนติน่าคู่นี้เตะกันห้าทุ่มครึ่งนะครับคืนวันจันทร์ตามเวลาบ้านเรานะครับโดยตอนนี้ซามพ์โดเรียอยู่อันดับที่สิบหกนะครับมีสามสิบสามแต้มยังไว้วางใจอะไรไม่ได้นะคะแนนห่างจากกายารีอยู่ในโซนตกชั้นเนี่ยเพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นเองแล้วยังมีสองเกมให้เล่นนะครับในส่วนของฟิออเรนติน่าตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับมีห้าสิบเก้าแต้มแต้มห่างจากโรม่านะครับมีสิทธิ์ไปคอนเฟอเรนซ์ลีกอยู่นะโรม่าเตะมากกว่าหนึ่งนัดนะครับคะแนนนำอยู่เพียงแค่แต้มเดียวนะครับ ล่าสุดนะครับที่คู่พบกันเป็นฟิออเรนติน่านะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งในช่วงต้นฤดูกาลนะครับซึ่ง หากมองนะครับภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เจอกันก็ค่อนข้างสูสีเลยนะคู่นี้นะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละสี่ครั้งนะครับเสมอสองครั้งนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวมาดูภาพรวมนะครับภาพรวมเกมเหย้าของซามพ์โดเรียนะครับสิบแปดนัดแพ้ไปสิบครับเพื่อนนะ win rate ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการชนะห้าครั้งเสมอสามในส่วนของฟิออนะครับชนะหกนะครับเสมอสามแพ้เก้า win rate อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่างกันเลยนะครับสกอร์นะก็ค่อนข้างสูสีกันคู่นี้นะสูสีกันสองต่อแล้วเนี่ย ล่าสุดนะครับซามพ์โดเรียบุกไปเยือนลาซิโอนะแพ้มานะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองนะครับส่วนเกมในบ้านของซามพ์โดเรียนะครับสี่นัดหลัง โอ้โหเก็บชัยชนะไม่ได้เลยสักครั้งนะเกมในบ้านของซามพ์โดเรียเอ้ยชนะเจนัวครั้งหนึ่งขออภัยเพื่อนนะชนะเจนัวครั้งหนึ่งที่เหลือแพ้รวดเลยนะก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันในส่วนของเกมรับในบ้านของซามพ์โดเรียนะครับ ในส่วนของฟิออเรนติน่านะครับล่าสุดชนะโรม่ามาได้นะโอ้โหสุดยอดเลยนะ ชนะโรม่ามา สองศูนย์ นะครับหลังจากที่แพ้นะครับมาสี่นัดติดกับปลดล็อกสถิติปลดล็อกกับโรม่าซะด้วยนะ ในส่วนของเกมเยือนนะครับของฟิออเรนติน่าเนี่ยแพ้สามครั้งนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งจากห้านัดหลังนะครับซึ่งช่วงหลังนะฟิออมันเจอทีมใหญ่นะเจอ เอ ซี เจอ ยูเวนตุสนะครับก็แพ้มาก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ คู่นี้นะครับ ถือว่าเป็นนัดสำคัญนะครับของทั้งคู่ทั้งซามพ์โดเรียเองที่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่การันตีว่าจะไม่ตกชั้นไปอยู่ในโซนตกชั้นซึ่งยังต้องการอีกสามแต้มเพื่อการันตีตรงนี้นะครับส่วนทางฟิออเองเนี่ยหากชนะในนัดนี้ได้นะครับก็จะสามารถเบียดโรม่าลงมาแล้วก็มีโอกาสคว้าตั๋วคอนเฟอเรนซ์ลีกสำหรับฤดูกาลต่อไปนะครับซึ่งจากผลงานของทั้งคู่ก็เรียกได้ว่าสูสีขับเคี่ยวกันมาตลอดสำหรับคู่นี้นะครับแต่ในนัดนี้ผมแอบเชียร์ไปทางฟิออนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอัดโรม่าได้เนี่ยผมว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ ที่เห็นแพ้เยอะมันไปเจอทีมใหญ่นะช่วงหลังฟิออนะก็ประมาณนี้นะครับราคาเปิดมาดูดีเลยนะครับต่อครึ่งลูกผมลงไปที่ฟิออนะครับคู่ที่สองนะ เดี๋ยวขอแวะจิบน้ำระหว่างทางแป๊บหนึ่งก่อนไปคู่ที่สามนะครับ มาต่อคู่ที่สามนะครับยูเวนตุสกับลาซิโอนะครับเตะกันที่ยูเวนตุสอารีนานะครับคู่นี้เตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านะดึกทีเดียวนะครับคืนวันจันทร์ตามเวลาบ้านเรานะครับ โดยตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยครับขับเคี่ยวกันอยู่ยูเวนตุสเนี่ยอยู่อันดับที่สี่นะครับมีหกสิบเก้าแต้มก็ ลอยลำแล้วล่ะยังไงก็จบที่ top four นะครับในส่วนของลาซิโอนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ห้ามีหกสิบสองแต้มเท่านั้นเองนะครับก็ห่างจากโรม่าเนี่ยกับ ฟิออเรนติน่าค่อนข้างใกล้ทีเดียวนะครับห่างโรม่าสองห่างฟิออสามนะครับก็มีอีกสองนัดให้เตะนะครับการรักษาตำแหน่งตรงนี้ไว้ก็สำคัญเช่นกันในส่วนของลาซิโอนะครับ ล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับเป็นยูเวนตุสชนะมาสองประตูต่อศูนย์ซึ่งยูเวนตุสเนี่ย ไม่แพ้ให้กับลาซิโอมาสี่นัดติดแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นความได้เปรียบของยูเวนตุสนะครับ ที่แข็งแกร่งกว่าลาซิโออยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวมาดูภาพรวมอของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้สักนิดหนึ่งนะครับยูเวนตุสเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยในฤดูกาลนี้นะครับ จาก สิบแปด นัดนะครับแพ้ สี่ เสมอ สี่ นะครับชนะ สิบ win rate อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของยูเวนตุสชนะ แปด ครับแพ้ไปถึง เจ็ด นะเสมอแค่ สาม นะครับ win rate อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ก็ยังเป็นยูเวนตุสที่แข็งแกร่งกว่าอยู่นะครับ ล่าสุดเนี่ยยูเวนตุสนะครับเสมอกับยันเสมอนะกับอินเตอร์มิลานได้นะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับทำให้ยูเวนตุส นัดล่าสุดเนี่ย ในในเวลานะครับยันเสมอกับ อินเตอร์ได้ในโคปาอิตาเลียนะแต่ล่าสุดแต่เต็มเวลานะครับแพ้ไปน่าจะ สี่สอง นะคู่นี้นะโดนยิงไปอีกสองเม็ดในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับก็แพ้ไปทำให้ตอนนี้ยูเวนตุสนับว่าแพ้นะแพ้มาสองนัดติดลาก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้เจนัวมานะครับ สำหรับ เกมในบ้านนะครับของยูเวนตุสเอาไม่นับนัดอิตาลีโคปาอิตาเลียเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนัดหลังนะครับยูเวนตุส ชนะในบ้านไปสามครั้งแพ้สองเสมอหนึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับสำหรับเกมในบ้านของยูเวนตุสนะครับในส่วนของลาซิโอล่าสุดเนี่ยชนะซามพ์โดเรียมาได้ สองศูนย์ ทำให้ตอนนี้นะครับชนะมาสองนัดติดแล้วในส่วนของเกมเยือนนะครับลาซิโอทำได้ดีเลยสี่นัดหลังที่ออกไปเยือนนะครับแพ้แค่โรม่าที่เหลือชนะมาหมดเลยมีหนึ่ง clean มีหนึ่ง clean sheet จากไกยารีด้วยนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่เกมในเกมเยือนของลาซิโอนะครับนี่ ตอนนี้นะครับยูเวนตุสเองเนี่ยก็ลอยลำแล้วอย่างอย่างที่ผมบอกเพื่อนไปนะครับ ฤดูกาลนี้ยังไงก็จบที่ top four อย่างแน่นอนนะครับส่วนทางลาซิโอนั้นนะครับต้องดิ้นรนต่อไปนะครับเพื่อตั๋วยูโรป้าของซีซั่นหน้านะครับซึ่งหลังจากที่เพิ่งผ่านผ่านนะครับศึกหนักมาแล้วก็พลาดถ้วยแชมป์โคปาอิตาเลียมาหมาดๆเนี่ยยูเวนตุสเองก็เหลือเกมในลีกอีกสองนัดเท่านั้นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเตะเอาชื่อเสียงอย่างเดียวละตอนนี้นะครับซึ่งผมว่านะนัดนัดที่ผ่านมาเนี่ย อ่ามันเตะกันค่อนข้างหนักเนาะแล้วก็นานนะนักเตะก็ค่อนข้างจะต้องล้าพอสมควรนะครับผมว่าน่าจะ save นะครับนักเตะไว้ฤดูกาลหน้าดีกว่านะเพราะยังไงเนี่ย ฤดูกาลนี้ก็จบที่ top four แน่นอนนะครับแล้วก็ด้วย passion ของลาซิโอที่ต้องการรักษานะครับตำแหน่งของเขาไว้เนี่ย ผมว่านัดนี้น่าจบที่เสมอนะเพื่อนนะฉะนั้นราคามันต่อมายูเวนตุสต่อครึ่งลูกนะครับดังนั้นผมเลือกรองไปทางลาซิโอนะครับคู่ที่สามนะมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ <coughs> ขออภัยนะ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับจะเปิดจอห์นสมิธสเตเดียมรับการมาเยือนของลูตันทาวน์คู่นี้ก็เตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้าเหมือนกันนะครับตรงกับคู่ของยูเวนตุสกับลาซิโอเลยนะ โดยตอนนี้นะครับรายการแข่งของ แชมเปี้ยนชิพมันเตะไปหมดละนะครับแล้วตอนนี้เอาทีมอันดับสามอันดับหกนะครับมาจับคู่เตะกันเพลย์ออฟนะครับเพื่อ ลุ้นกันนะครับว่าใครระหว่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นอตติงแฮมฟอเรสต์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ลูตันเนี่ย คัดเลือกเอาหนึ่งทีมนะครับเลื่อนชั้นขึ้นไปพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าร่วมกับฟูลแลมและก็บอร์นมัธนะครับซึ่งเตะกันมาละนะครับคู่นี้นะหนึ่งนัดนะครับจบลงที่เสมอในบ้านของลูตันนะครับ อ่านั่นนั่นก็คือนัดล่าสุดนี่เองนะครับเดี๋ยวก็มาดูภาพรวมกันอีกครั้งฉายหนังซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาโฟกัสแค่เกมในบ้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ละกันนะครับห้านัดหลังนะครับที่ เตะในบ้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับที่เหลือนี่ยังไม่แพ้เลยนะเสมอสองชนะสองนะครับก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับสำหรับเกมในบ้านของฮัดเดอร์ฟิลด์นะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ภาพรวมของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับเกมในบ้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แพ้เพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นเองนะครับชนะสิบสามเสมอหก win rate อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเกมเยือนของลูตันนะครับชนะเก้าแพ้เก้าเสมอห้านะครับกลางๆสำหรับฤดูกาลนี้นะ win rate อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้นะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยก็ยังได้เปรียบอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมในบ้านนะ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับก็คือนี่แหละเสมอกับลูตันนี่แหละเดี๋ยวมาโฟกัสเกมในบ้านนะ ห้านัดหลังนะครับที่เปิดบ้านแพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวในนัดที่เจอกับบอร์นมัธนะครับที่เหลือ ชนะไปสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งมีสอง clean sheet ด้วยนะ แล้วก็มีจากลูตันทาวน์นะครับครั้งหนึ่งเกมในลีกก่อนจะมาเพลย์ออฟนะครับก็ถือว่าตรงนี้นะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ก็ค่อนข้างได้เปรียบลูตันอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของลูตันทาวน์นะครับโฟกัสที่เกมเยือนนะครับ ห้านัดหลังนะที่ออกไปเยือนนะครับชนะเพียงแค่สองครั้งจากฮัลซิตี้แล้วก็คาร์ดิฟนะครับที่เหลือแพ้สองครั้งแพ้ฟูลแลมแพ้ฮัดเดอร์ฟิลด์แล้วก็เสมอกับปีเตอร์โบโรนะตรงนี้นะครับก็ยัง ค่อนข้างเสียเปรียบฮัดเดอร์ฟิลด์อยู่พอสมควรนะครับในส่วนของลูตันนะ ก็เตะกันไปครบทุกนัดแล้วนะครับสำหรับแชมเปี้ยนชิพตอนนี้ก็เหลือเพลย์ออฟ จะเรียกว่าเลกที่สองก็ได้นะครับก่อนที่จะได้ทีมเข้าไปชิงตั๋วเลื่อนชั้นอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเลกแรกของทั้งคู่นี้จบลงที่การเสมอในบ้านของลูตันนะครับซึ่งในนัดนี้ก็เรียกได้ว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ได้เปรียบพอสมควรทั้งเล่นในสนามตัวเองรวมถึงเกมรับในบ้านที่สี่นัดหลังยังไม่แพ้ใครเลยแล้วก็เก็บไปสอง clean sheet นะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าทั้งสามฤดูกาล ทั้งคู่ขับเคี่ยวกันมาค่อนข้างสูสีนะครับแต่นัดนี้ต้องมีผู้ชนะนะผมว่าฮัดเดอร์ฟิลด์น่าจะทำได้นะครับคู่นี้ราคาเปิดมาที่ต่อปอปอฉะนั้นคู่นี้ผมขอลงไปทางเจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับ ก็จบกันไปละนะครับสำหรับการวิเคราะห์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ขี้เกียจฟังนะครับ คู่แรกอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้เนี่ยผมลงไปที่อาร์เซนอลนะครับเพราะด้วยนะครับปืนใหญ่เองเนี่ยก็ต้องการรักษาอันดับบน top four ไว้แน่นอนแล้วก็ ศักยภาพของทีมนะครับสาลีกาดงตอนนี้น่าจะยังไปเทียบพวก top four ได้แน่นอนนะแม้จะเสริมทัพมานะครับฉะนั้นอาร์เซนอลชนะแน่นอนแต่คาดว่าน่าจะชนะไม่ขาดนะครับคู่นี้ราคามันต่อมาครึ่งลูกนะครับก็ต้องลงไปที่อาร์เซนอลนะครับคู่ที่สองซามพ์โดเรียกับฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้เนี่ย ผมลงไปทางแอบเชียร์ไปทางฟิออนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยสามารถอัดโรม่าได้เนี่ยผมว่าไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ ทั้งคู่เนี่ยนะครับซามพ์โดเรียตอนนี้นะก็ยังจะไม่การันตีว่าจะไม่อยู่ในโซนตกชั้นนะครับส่วน ฟิออเรนติน่าเองนะครับหากชนะนัดนี้นะครับก็จะเบียดโรม่าแล้วก็มีโอกาสคว้าตั๋วคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับฉะนั้นฟิออก็มี passion อยู่พอสมควรสำหรับนัดนี้นะครับก็ลงไปที่ฟิออนะครับคู่นี้นะคู่ที่สามนะครับยูเวนตุสกับลาซิโอนะครับคู่นี้ยูเวนตุสเองเนี่ยก็ลอยลำได้ยังไงก็จบ top four นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปกรำศึกกับอินเตอร์มิลานมาในนัดชิงนะครับโคปาอิตาเลียนะครับเล่นกันเต็มเวลาเลยนะแล้วก็แพ้มานะครับแต่ว่า จะแพ้จะชนะอย่างนี้ยังไงนัดนี้ยูเวนตุสก็จบที่ top four นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ ด้วย passion ของลาซิโอตอนนี้ที่ต้องการนะครับตั๋ว ไปเล่นเกมลีกยุโรปในในฤดูกาลหน้านะครับนัดนี้อย่างน้อยๆต้องเสมอหรือชนะนะครับซึ่ง ยูเวนตุสน่าจะชิลอยู่แล้วแหละผมว่าคู่นี้นะน่าจะเสมอนะครับเพื่อนนะแล้วก็ยูเวนตุสมันต่อมาครึ่งลูกนะครับคู่นี้ผมไปลองที่ลาซิโอคู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์กับลูตันทาวน์นะครับคู่นี้เนี่ยเป็นนัดเพลย์ออฟนะครับรอบสองหลังจากรอบแรกเนี่ย เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งในบ้านของลูตันนะครับแล้วก็ตัดตัดกลับมาเตะรอบสองในบ้านของฮัดเดอร์ฟิลด์บ้างนะครับเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ที่ได้เปรียบนะครับเกมในบ้านช่วงหลังเนี่ยสี่นัดหลังยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็มีชนะลูตันด้วยนะ สองศูนย์ นะครับก็ได้เปรียบลูตันอยู่พอสมควรนะครับชุดฉะนั้นคู่นี้ผมลงไปที่ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับเพื่อนๆนะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของติวบอลเต็งในวันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับหวังว่าข้อมูลที่ให้ไปนะครับจะสามารถ ช่วยในการตัดสินใจเพื่อนๆนะว่า ประกอบการตัดสินใจนะครับว่าคู่ไหนควรลงทุนไม่ควรลงทุนนะครับไม่ต้องเชื่อผมไปทั้งหมดหากชอบก็ขึ้นรถตามมานะครับหากไม่ถูกใจก็ขับรถสวนไปแค่นั้นเองนะครับก็ขอให้เพื่อนๆดูบอลอย่างมีความสุขแล้วก็โชคดีในการลงทุนแล้วก็ที่สำคัญนะครับจะลงทุนลงอะไรไปขอให้ลงไปอย่างมีสตินะสำหรับวันนี้ติวบอลเต็งต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดี